พาตังตังมาเล่นน้ำครับนี่เด้แม่บ้าน กับ ดีตังตังมาเล่น อยู่ธรรมชาติครับ กลางคลองเนี่ย บรรยากาศดีๆนี่เด้ ตังตังมาเล่น นี่
ตำส้มตำจ้าเผ็ดเผ็ดไก่ย่างก็มี
ตังตังมาเล่นครับ เล่นน้ำนี่กินน้ำได้เพิ่นน่ะกินน้ำได้น่ะ ตังตังมาผ่อนคลายครับอยู่ข้างคลองเนี่ยหม่องใกล้ๆกับหม่องหมู่บ้านที่อยู่เด้อนี่ ลูกแก้วเด้อครับนี่เด้อนี่หมู่บ้านที่อยู่เนี่ย นี่คลองเจี๊ยกนี่นะครับคลองนี่ คลองนี่ยาวเด้อไปฮอดบางบัวทองหมดเด้อครับคลองนี่นี่เสียงนก พาตังๆมาเบิ่งธรรมชาติ มาได้ยินเสียงนก เสียง ธรรมชาติแล้วอยู่แต่ในบ้านเนาะ มีโอกาสพามาเถื่อ พาตังมาเล่น ผ่อนคลาย ธรรมชาติเด้อ
มันเล่นไม่ได้น้ำมันน้อย
อิ่มยังอิ่มยัง อ๋อจะอาบน้ำแล้วครับ ลูกจะอาบน้ำแล้วตอนนี้ดูตังๆอาบน้ำก่อนครับดูนกอาบน้ำเด้อวันนี้เด้อ ดูนกอาบน้ำ ตังๆอาบน้ำแล้วนะมุดแล้วครับมุดน้ำแล้วผลที่ให้แล้วเอาเบิ่งเอาเด้อ ก็น่ารักของตังๆเด้อตรวจสุด มักก็เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ตังๆเลยเด้อครับเด้อติดตามตังๆเลยเด้อคุณน่ะ ว้าย สะเบ็ดใส่หน้าแม่หน้าพ่อเด้อพุ่นพุ่น พุ่นเอ้า ตังอาบน้ำตังร้อนครับ น้ำก็ต้องน้ำแบบสะอาดนะครับอันนี้ เขาไม่ได้ลงน้ำแบบเป็นบ่อเป็นอะไรไม่ลงนะครับ ต้องเอาแบบน้ำ <laughs> น้ำก็สะอาดได้ถึงสิอาบอันนี้นกนี่ ตังๆนี่ รู้จักความสะอาดเด้อครับ บ่ได้ มุดลงขี้ตมเหียงบ่เด้ห้องน้ำมันคลองบ่เด้ น้ำไปซื้อมานะครับไปซื้อน้ำมินิมาร์ทไปได้เนี่ย อาบน้ำน้ำสิงห์บุเด้ น้ำ สะอาดคักบัดเลยเล่นน้ำได้บัด เย็นแล้วบ่ลูกเย็นแล้วบ่โอ้ยหมุดลงคักพุ่นน่ะ ซีดน้ำพุ่นน่ะ คักปานหยังบัดนี้ นั่นน่ะ ตั้งอาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ เย็นสบายเพิ่นแล้วบัดนี้โอ้โห
มาแต่ไม่รู้เขา
อึบนี่ดิเอา แล้วเอิ้นแม่แล้ว เอิ้นหาหมู่ได้ยินเสียงมูลเสียงนกบ่ได้เด้แก๊ดเด้ครับอยู่ในบ้านนะครับบ่ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้เด้ ธรรมชาติของนกก็จังซี่ล่ะ เออพอแล้วครับบัดนี้พอแล้วบัดนี้ พอแล้ว ไปอยู่ เออลูก ไปบัดนี้มันแห้งบัดนี้เย็นแล้วโอ้เย็นได้เหล้าบัดนี้ สบายครับบาดต่างๆบัดนี้ได้อาบน้ำมีแห้งแล้วบัดนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับตังสวัสดีครับ